คือแบบโอ๊ยไวรัลมาก
สาธุครับ สาธุครับเราก็เราก็ทำงานของเราเป็นปกติอยู่แล้วแหละมันก็มันก็ปล่อยเพลงไปเรื่อยๆครับใช่
เวลาเราปล่อยแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหแฟนๆเขาเรียกว่ารอ support อะเรารู้สึกยังไงบ้างที่กระแสมันไม่ไม่ไม่
ครับ
drop ลงเลย
โอ้ไม่ไม่หรอกผมผมก็ไม่ไม่ได้รู้ในส่วนว่าชิ้นงานมันมันเป็นในทิศทางไหนในฝั่งของผู้ผู้ฟังนะเหนือสิ่งอื่นใดคือเราเราคนทำแบบมันก็เราแค่ทำมันให้ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถามว่าแต่ว่ารู้สึกยังไงพอจะรับรู้สึกได้ว่าชิ้นงานมีการเดินทางที่ดีอะไรเงี้ยตัวผมก็ในมุมของทำของคนทำงานมันก็เอออยากทำให้ดีขึ้นอีกอยากทำออกมาอีกอะไรเงี้ยมันเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานเพราะว่ากว่าจะมีเพลงหนึ่งนี่ยากยากมากในยุคนี้
มันจะมีต่อเนื่องออกมาอยู่ในซิงเกิลที่เราวางคิดไว้ว่าแบบ
โอ้โหจริงๆปีปีนี้ก็น่าจะจริงจังขึ้นในในในปีที่เราเราทำอัลบั้มนะแล้วเราก็สนุกกับการทำอัลบั้มด้วยถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ยุคที่แบบทำอัลบั้มแล้วอ่ะมันเป็นแบบซิงเกิลอะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ดูแฟนๆอะไรเงี้ยทุกคนก็รู้สึกว่าการการทำชิ้นอัลบั้มมันมันจะตอบโจทย์กับเราแล้วก็คนฟังก็ถ้าเป็นไปได้นะก็ก็อยากโฟกัสไปที่แบบตัวของอัลบั้มเลย
แต่หลายคนก็แบบว่าอยากกลับไปย้อนยุคแบบมีให้มีซีดีออกมามีอะไรออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีซีดีเรามีล่าสุดล่าสุดเรามีไวนิลออกมาครับ
เออหรือว่าอยากมีเทปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อยากเก็บให้เป็นความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่เราก็เราเราก็ด้วยความที่เราก็ไม่เคยในยุคนี้อัลบั้มมันมันมีมันมียากอ่ะมันมียากแล้วก็พอเราทำไวนิลมาเราก็ลืมไปว่าเออมันต้องเซ็นด้วยนะ
อืม
อ่าอ่าอ่าต้องต้องต้องเปิด
อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพอมันไปหน้างานมันก็เซ็นไม่ทันเพราะบางทีงานมันก็เขาก็จะต้องรีบเปลี่ยนตัวศิลปินเพื่อที่จะเอาศิลปินอีกคนหนึ่งขึ้นมาเล่น
อ่า
เราไปยืนเซ็นอยู่มันก็น่าเกลียดอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็แบบว่าเออ
อ่า
fansign คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ่า หรืออยากจะอยากจะจัดเป็นโปรเจกต์นะแบบว่าเออเป็นโปรเจกต์พิเศษอะไรเงี้ยจัดมันให้มันได้บรรยากาศแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหลักๆมันก็สนุกอยู่ครับคือผมทำงานในในปีนี้ปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกผมทำงานสนุกขึ้นแล้วก็รู้สึกทำงานได้ได้ดีมากขึ้นเต็มศักยภาพมากขึ้นมันอยากสนุกกับทุกอย่างอ่ะติดอย่างเดียวคือเรื่องตารางคิวเวลาอะไรเงี้ยตอนนี้
จริงๆอย่างปีนี้งานเยอะขนาดไหนคะ
ปีนี้งานเยอะขนาดไหนเหรอเออผมว่ามันมัน balance ได้ดีนะมันงานเยอะแต่ว่าผมผมมีเวลาที่จะได้อยู่กับตัวเองครอบครัวหรืออื่นๆได้ได้ได้ใช้ชีวิตในส่วนอื่นๆบ้างไม่ใช่แค่ part บนเวทีซึ่งซึ่งผมว่า part นั้นอ่ะมันมันมันดีกับผม
อย่างงานต่างประเทศล่ะมีบ้างไหมคะ
งานต่างประเทศก็ก็จำกัดว่าประประเทศละสักหนก็พอในปีหนึ่งซึ่งซึ่งล่าสุดก็มีมีติดต่อมานู่นนี่นั่นก็กำลังคุยเรื่องเวลาต่างๆประเทศซ้ำกันไหม
อืม
รัฐที่เราไปเล่นมันชนกันไหมหรือว่า
จริงๆ
ตัวของงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องคุย detail ว่าไปกี่วันถ้ามันกระทบงานที่รับไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยก็ก็รบกวนทีมงานอยู่เยอะ
จริงๆเหมือนแบบเราโพสต์ตารางงานไปทีอะแบบแฟนคลับอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
แฟน
ครับ
เรียกร้องแบบ Cambodia
เออมาบ้านฉันสิมาบ้าน
สิงคโปร์มาสิเออ
ครับผม
ฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มามาสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นยูนะสุดๆเลย เอ่อตัวผมเหรอ ก็ดีดีดีใจอะครับ คือผมว่ารู้รู้รู้สึกแบบว่าณณปัจจุบันตอนนี้โลกมันเชื่อมถึงกันหมดแล้ว มันมันเชื่อมถึงกันหมดแล้ว เพียงแต่ว่าเหนือเหนือสิ่งอื่นใดคือเรื่องของความเป็นไปได้อะมันก็ยังต้องพึ่งพึ่งความเป็นไปได้อยู่เยอะ
เออ
ทำไมถึงเลือกประเทศละประเทศละรอบประเทศละหน
แล้วลูก
ผมชอบที่
นู่นนั่น
ไปไปสุ่มกันข้างหลังว่าถามอะไรเนี่ยนะแล้วก็ คายกันออกมาใหม่เหมือนเล่นเกมตอบคำถาม
ไม่ พีอาร์ พี อาร์ มาแจ้งเวลาเฉยๆ
อ๋อครับ
แล้วเออ
ทำไมเลือกทำไมเลือกประเทศละรอบล่ะนนท์เป็นเพราะอะไรทั้งที่มันมีโอกาสที่มันจริงๆมันควรได้เยอะมากกว่า
ประเทศรอบเหรอ มันมันไปถึงปั๊บเนี่ยมันเล่นอีกหนึ่งทีเนี่ยมันก็มันจะกินเวลาเยอะมากครับคือคือต่างประเทศอะเดินทางของอีกเซตอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่แค่การยกตัวคนไปเล่นแล้วจบอย่างเงี้ยใช่
อะไรวะ
อ่ะ
ประมาณนั้น
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากย้ำโครงการให้พี่อีกนิดนึง
ครับ Love is Music Foundation นะครับ
สำหรับ
วันนี้ก็จริงๆ มีพี่ๆสองท่านแหละ ที่เขามาในมุมของของคนที่ได้เข้าถึงดนตรี แล้วเห็นว่าจริงๆ มันการได้ได้เรียนดนตรีได้เข้าถึงโอกาสเหล่านี้เนี่ยมันมันดีกับเราขนาดไหนนะครับ ก็จริงๆ ตัวผมก็ตอนแรกไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นไปพูดด้วยนะ แต่ว่าก็ก็เป็นในตัวแทนของคนที่ โอกาสมันมันเข้าถึงเรายากอะ่ะ เราเข้าถึงโอกาสนั้นยากก็อยากให้น้องๆอ่ะเอ่อ มาร่วมกันกับโครงการนี้ครับ แล้วก็ขอให้ตั้งใจและเห็นคุณค่าของโอกาสนี้จริง ๆ เพราะว่าตัวผมเป็นคนหนึ่งที่เราเห็นโปรเจกต์เนี้ยเราเรารู้จักกับพี่จี๊บเรารู้จักกับพี่ๆในทีมงานที่ทำกันใน Love is Foundation เนี่ยเรารู้ว่าทุกๆอย่างที่พี่ๆทำอะตั้งใจ
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่เราจะสิ่งสิ่งที่เราต้องการสิ่งเดียวเลยนะ คือเห็นน้องๆประสบความสำเร็จ แล้วก็ตั้งใจกับโอกาสที่ได้รับจากเราไปอะให้ดีที่สุด ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเอ่อ Love is Music Foundation
จะได้เจอนนท์ด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ จะให้จำนวนเนี่ยกำลังคุยเรื่องของเวลาโอกาสต่างๆ ซึ่งเวลาผมตอนนี้ค่อนข้าง tight แต่ว่าจะพยายามหาโอกาสไปช่วยได้มากที่สุด เพราะว่าผมว่าดนดนตรีมันไม่ใช่แบบดูเฉยๆแล้วเป็นอ่ะ ดนตรีเป็นสิ่งที่เราต้องลองเล่นด้วยใช่ไหมแล้วก็มีประสบการณ์จากการเล่นโดยตัวเรา หรือมีประสบการณ์ที่เราได้แชร์จากผู้มีประสบการณ์ ซึ่งซึ่งผมว่าถ้าผมพอจะช่วยน้องๆได้อะไรเงี้ยก็ก็ก็ยินดีมากๆครับก็ไม่รู้จะช่วยได้ไหม <laughs> คุยไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
อย่างนนท์งานแน่นอย่างเงี้ยแล้วสุขภาพก่อนหน้าเนี้ยที่แบบ
เอาไปสุขภาพแล้วเหรอฮะนึกว่าจะจบที่
อืมไปสุขภาพเลย
นี่เรื่องนี้สุดท้ายแล้วเออ
อีกนิดนึงอีก
Love is Music Foundation แล้ว
เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนเสียงเราดูแฮป
อีกนิดนึง
เสียงเราดูแฮปอ่าอันนี้ขึ้นเพราะว่า
ใช่ ปกติดีครับ แข็งแรงดีครับ
จาก
แข็งแรงดี
เพราะหลายๆคนแบบนักร้องหลายคนช่วงเนี้ยมันใช้เสียงกันเยอะก็จะแบบเป็นเรื้อรังแบบบางทีแบบเรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยโทษครับ ขอโทษครับ ไม่เลยครับ แข็งแรงดีครับ โน่นนี่นั่นครับ กลับมา work life balance แล้วมันโอเคขึ้นนะครับ มันดีขึ้น เรามีทีมงานที่คุณภาพคอยดูแล แล้วก็ตัวผมก็กับทาง Love Is ก็เรียกได้ว่าพัฒนากันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ใช่ครับ Love is Music Foundation นะครับ
โอเค
ครับ
Welcome to Star Society.